สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่อง Alibaba ยักษ์ใหญ่เทคจีนที่เอ่อกำลังเจอความท้าทายหลายด้านพร้อม ๆ กันเลย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจจีนเองที่ดูจะชะลอตัวลงไป มีแนวโน้มเงินฝืดนิด ๆ ด้วยซ้ำนะคะ
ครับ แล้วยังมีการแข่งขันที่ดุเดือดอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การแข่งขันด้านราคากับคู่แข่งสำคัญสำคัญอย่าง เจ ดี ดอท คอม หรือเมทวนนี่เข้มข้นมาก แล้วก็มีเรื่องเออความเชื่อมั่นจากนักลงทุนที่โยงกับเรื่อง Ant Group ที่ยังคาราคาซังอยู่ด้วยค่ะ
อืม เรียกว่ามรสุมหลายลูกจริง ๆ แต่ท่ามกลางเรื่องพวกนี้เนี่ยเหมือน Alibaba กำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะครับ กับเรื่อง เอ ไอ
ถูกต้องค่ะ เขาประกาศกลยุทธ์ All in เอ ไอ เลย คือทุ่มสุดตัวไปทางนี้ เหมือนเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนธุรกิจต่อไปเลย
น่าสนใจครับ แล้วการทุ่มสุดตัวที่ว่าเนี่ย มันมีอะไรที่เป็นรูปธรรมให้เราเห็นบ้างครับ ตอนนี้
ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องการระดมทุนครั้งล่าสุดเลยค่ะ เพิ่งออกหุ้นกู้แปลงสภาพได้เงินไปเอ่อเยอะมากนะคะ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห สามจุดหนึ่งเจ็ด พันล้าน ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เงินก้อนใหญ่นี่ เขามีแผนชัดเจนเลยไหมครับ ว่าจะเอาไปทำอะไร
ชัดมากค่ะ คือระบุเลยว่าจะเอาไปลงทุนตรงๆ กับโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์แล้วก็ธุรกิจ เอ ไอ เป็นหลักเลยค่ะ อันนี้แสดงถึงความมุ่งมั่นจริง ๆ นะคะ
ครับ ก็คือไม่ได้เอาไปอุ้มธุรกิจเดิม แต่เน้นสร้างอนาคตด้วย เอ ไอ กับคลาวด์เลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งนักลงทุนก็เหมือนจะตอบรับดีนะคะ เห็นว่าราคาหุ้นก็ขยับขึ้นด้วยหลังจากข่าวนี้
นอกจากการลงทุนเป็นเม็ดเงินแล้วในเชิงเทคโนโลยีล่ะครับ มีอะไรที่สนับสนุนกลยุทธ์ เอ ไอ นี้บ้างไหม ผมได้ยินเรื่องชิปมาเหมือนกัน
อ๋อ ใช่เลยค่ะ เรื่องชิปนี้สำคัญมาก คือเพื่อลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากฝั่งสหรัฐที่มีประเด็นข้อจำกัดทางการค้าอยู่ Alibaba ก็เลยพัฒนาชิป เอ ไอ ของตัวเองขึ้นมาเลย
พัฒนาเองเลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่ซื้อมาใช้
ใช่ค่ะ พัฒนาเองแล้วก็เริ่มเอามาใช้ภายในองค์กรแล้วด้วย อันนี้เป็นการส่งสัญญาณว่าเขามีศักยภาพทางเทคโนโลยี แล้วก็เอ่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้ตัวเองในระยะยาวด้วยค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการเดินเกมที่น่าสนใจมากนะครับ คือสร้างตั้งแต่พื้นฐานเลย แล้วผลลัพธ์จากการทุ่มเททั้งเงินทั้งเทคโนโลยีแบบนี้ เริ่มเห็นผลในเชิงธุรกิจบ้างหรือยังครับ
ผลประกอบการล่าสุดเริ่มเห็นสัญญาณบวกนะคะ โดยเฉพาะรายได้จากธุรกิจ เอ ไอ เนี่ยเขาบอกว่าเติบโตขึ้นกว่าเท่าตัวเลยในช่วงปีที่ผ่านมา
เท่าตัว ถือว่าเยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ สอดคล้องกับทิศทางที่เขาพยายามจะไปเลย
แล้วในมุมตลาดทุนล่ะครับ นักลงทุนมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง ราคาหุ้นสะท้อนภาพนี้ไหม
ก็สะท้อนอยู่พอสมควรนะคะ ราคาหุ้นมีการฟื้นตัวขึ้นมาเอ่อข้อมูลบอกว่าปรับขึ้นมาถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี วาย ที ดี
โหเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนทั่วโลกได้พอสมควร แม้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจจีนจะยังดูไม่แน่นอนก็ตามนะคะ
มีมุมมองจากนักวิเคราะห์เข้ามาเสริมไหมครับ ว่าเขามองอนาคต Alibaba ยังไงบ้าง กับกลยุทธ์ เอ ไอ นี้
มีค่ะ อย่าง Jefferies สถาบันการเงินที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เขาก็เพิ่งปรับเพิ่มราคาเป้าหมายหุ้น Alibaba เป็น ร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์
อือหือ
โดยให้เหตุผลว่าธุรกิจคลาวด์กับแพลตฟอร์มผู้บริโภคที่มี เอ ไอ ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นตัวจักรสำคัญในการเติบโตระยะต่อไป
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าถึงแม้จะมีแรงกดดันรอบด้าน แต่การตัดสินใจที่ชัดเจนว่าจะมุ่งไปที่ เอ ไอ การระดมทุนก้อนใหญ่ การสร้างชิปเอง บวกกับผลลัพธ์ที่เริ่มเห็น มันกำลังสร้างเส้นทางใหม่ สร้างความหวังให้นักลงทุนกลับมามองอีกครั้ง
ใช่ค่ะ เป็นภาพของการปรับตัวครั้งใหญ่ เพื่อหาโอกาสใหม่ๆ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่อาจจะไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะ
ครับคำถามอะไรครับ
ก็คือในขณะที่ Alibaba กำลังโชว์ให้เห็นว่า เอ้ย เขาสามารถพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ หรือแม้กระทั่งชิปของตัวเองได้นะ เพื่อลดการพึ่งพา ลดผลกระทบจากข้อจำกัดต่างๆ เนี่ย การเคลื่อนไหวแบบเนี้ยมันจะส่งผลต่อภาพรวมการแข่งขันในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีโลกยังไงบ้าง
นั่นสินะครับ แล้วบริษัทอื่น ๆ ที่เอ่อยังต้องพึ่งพาเทคโนโลยี เอ ไอ จากเจ้าใหญ่ ๆ อยู่ เขาจะต้องปรับตัวยังไง หรือจะเจอกับความท้าทายรูปแบบใหม่ ๆ ไหม เมื่อมีผู้เล่นอย่าง Alibaba ที่กำลังพยายามจะยืนด้วยขาตัวเองทางเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าติดตามมากค่ะ
ครับ น่าติดตามจริง ๆ ครับว่าเกมนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไร ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ